โอ้ยเป็นหวัดเก่งจังเลยวะเนี่ยช่วงเนี้ยฮะ ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมนี่กับผมวันนี้นะฮะอยู่ในรายการหวัดดีโซเชียลรวมมิตรนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเอาจริงมันเป็นรูปแบบรายการที่ผมว่า แปลกที่สุดในหวัดดีโซเชียลแล้วอะเพราะว่าวันนี้นะครับเราจะมา react meme ใน Twitter กันนะครับผมวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณเพจดักมากๆเลยเนี่ยที่รวบรวม meme ใน Twitter ต่างๆหลากหลายแขนงสาขามามากๆนะครับผมวันนี้เนี่ยก็ เฮียแม่งกูฟังเสียงกูเลยกูแบบตุ๊บถ้วยกูฟังเสียงตัวกูเองแล้วกูยังรู้สึกตลกเลยซึ่งซีรีส์ meme Twitter ในวันนี้นะครับผมจะแบ่งเป็น3 part ย่อยนะครับผมเนื่องจาก meme มันมีโคตรเยอะเลย มันเยอะจริงแม้กระทั่งผมแบ่งเป็น3อันเนี่ยผมว่ามันก็ยังไม่สามารถดูทุก meme ได้นะเพราะ meme แต่ละ meme เนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับชีวิตในประจำวันเรานะครับผมเราอาจจะไปช้าๆหน่อยก่อนนั่นแหละนะครับถ้าใครอยากตามไปดูให้หมดนะครับผมก็เข้าไปดูได้ที่เพจดักนะครับผมนะก็ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนี้เลยและใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองแดกน้ำครับไอฮา ประเด็นคือเป็นหวัดนะฮะแต่ว่าก็กินน้ำเย็นนะฮะคือมึงจะหายไหมล่ะ มึงทำได้ปะแฮชแท็กเรื่องไร้สาระที่สุดที่เคยทำอ๋อนี่คือรวมเรื่องไร้สาระที่เราเคยทำเหรอซึ่งถามว่าผมทำได้ไหมน่ะเหรอ กูจะทำ sound effect ทำไมวะผมบอกเลยว่าอันเนี้ยโคตร basic นะครับผมทำได้ตั้งแต่ Star Trek ออกมาแรกๆแล้วนะครับผมสมัยนั้นนี่ผมรู้สึกจะประถมอยู่เลยนะแต่อีกมือนึงเนี่ยผมว่ามันยากมากนะผมเดี๋ยวผมจะลองพยายาม เอ้ย เนี่ยไอ้เหี้ยนิ้วก้อยเนี่ยมึงชอบเป็นอะไรเนี่ย กูสุดๆกูได้แค่นี้ก็ผมว่าน้องๆหนูๆหลายๆคนน่าจะทำได้นะครับสำหรับวันนี้ ตอนม.ต้นชอบคิดว่าทำไมอีพี่ม.ปลายไม่รีบมาเข้าแถวพออยู่ม.ปลายก็คิดว่าทำไมอีน้องม.ต้นต้องรีบมาเข้าแถวอะไรนักหนา เรื่องนี้ผมจะขออนุญาตไม่พูดเยอะเพราะว่าชีวิตม.ปลายของผมมันไม่เหมือนกับคนอื่นมากนักม.ต้นน่ะเหรอเอ้ยก็เข้าแถวปกตินะแต่พอม.ปลายเนี่ยนะฮะ ผมกล้าพูดเลยม.5 ม.6 ของผมเนี่ยเข้าแถวเนี่ยไม่ถึง 10% ของเวลาทั้งหมดอะ งงเอาง่ายๆคือม.5 ม.6 อะกูเข้าแถวกันไม่กี่ครั้งนะครับไม่ใช่แค่กูคนเดียวด้วยคือแถวแต่ละห้องเนี่ยนะฮะก็จะแบบมีห้องกูที่แม่งหวงอยู่ห้องเดียวอะแต่มันก็ไม่ใช่ทางห้องเปล่าวะมันก็มีเด็กดีบางคนที่เข้าแถวนะห้องกูอะพวกเราอยู่ในห้องนะครับผมถามว่าทำอะไร ถ้าอยากรวยนะฮะให้มาห้องพี่ไม่ต้องไปไกลถึงมาเก๊านะฮะห้องกูนี่แหละ ทำอะไรเกี่ยวอะไรมาเก๊าคืออะไรเอาเป็นว่ามันไม่ดีนะครับน้องๆอย่าไปทำตามเลยนะครับก็เราเข้าแถวนะฮะเราจะได้เคารพธงชาตินะครับฟังครูฟังผอ.บ่นนะครับผมช่างแม่งวันนี้ก็จะลงประมาณแบบว่าให้แบ่งปันประสบการณ์กันนะครับผมเพื่อนๆเจออะไรยังไงมาก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาบอกได้แต่อย่าลืมแท็กเวลาด้วยนะครับเวลาน้องจะเล่าอะไรเนี่ยนะครับผมเพราะว่าถ้าน้องไม่แท็กเวลาเนี่ยนะพี่ก็จะไม่รู้ว่าน้องพูดถึงอันไหนนะครับจนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันมีไว้ทำอะไรนะครับผม เอาจริงไหมทุกวันนี้กูก็ยังไม่รู้เลยไอ้เหี้ยมันคือส้นตีนอะไรนะครับผมแต่ที่ผมเข้าใจตอนนั้นเลยนะผมว่ามันเป็นไอ้ที่ลบก็เลยนะปากกาไอ้เหี้ยแบบว่าเราใช้ปากกาเขียนไปใช่ไหมแล้วก็เอาไอ้เหี้ยเนี่ยลบนะ <laughs> ซึ่งผมเคยลองแล้วนะครับแม่งมันฝืดมากเลยนะแล้วมันดูจะไม่ใช่ด้วยนะครับผมทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะฮะเอาเป็นว่าใครที่มีความรู้นะครับช่วยบอกหน่อยนะครับผมอย่างน้อยไป search มาแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาให้ผมหน่อยนะฮะเพราะว่าผม ขี้เกียจไปหาเพราะว่ากูก็รู้อยู่แล้วมันก็จะต้องมีผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมาคอมเมนต์บอกอยู่แล้วแล้วเผลอแม่งก็ไม่รู้เหมือนกูนี่แหละแล้วก็ไป search มานะครับแล้วก็มาบอกว่ามึงเนี่ยโง่ไอสัตว์ใครๆเขาก็รู้ แต่ <laughs> ไอ้ขนๆเนี่ยมันเหมือนแปรงเอาไว้ปัดอะไรสักอย่างเลยนะ อุ้ยเลขเหมือนกันมีคนกำลังคิดถึงกูอยู่แน่นอน เอาจริงผมเคยแคปหน้าจอนะว่าแบบเฮ้ยเวลามันสวยนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยมันจะมีเรื่องของวันที่เข้ามาด้วยนะครับผมอย่างเช่น 7 โมงเช้า7 นาทีวันที่ 7 อะไรแบบนี้นะครับผมแบบนี้ผมจะแคปไว้ซึ่งเพื่อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แต่ความคิดว่าเฮ้ยมีคนคิดถึงกูอยู่แน่นะนี่ผมไม่เคยคิดนะนะครับมันเป็นความเชื่อจากที่ไหนวะเนี่ยนะครับผมน้องๆช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกกูหน่อยดิ ตอนเด็กเคยโดนไหมห้ามเอานิ้วชี้ลุงกินน้ำเดี๋ยวนิ้วจะกุดถ้าชี้ลุงกินน้ำแล้วต้องเอามาจิ้มตูดฮะแล้วกูคือก็ทำ เอาจริงๆอ่ะอันแรกผมเคยได้ยินนะครับแล้วไม่ใช่นิ้วกุดด้วยนะฮะ ไอ้ต้องจิ้มตูดไม่เคยได้ยินเลยนะครับผมคือเพิ่งมาได้ยินตอนเนี้ยจิ้มตูดเสร็จพ่อบอกให้เอามาเข้าปากด้วย นะครับผมประเทศเราเป็นประเทศแห่งความเชื่อนะฮะไม่ใช่อย่างลบหลู่นะเว้ยก็เอาเป็นว่าใครเคยเชื่อแบบนี้นะฮะและทุกวันนี้ยังเชื่ออย่างนี้นะครับผมก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะฮะเฮฮาดีแต่จริงๆตอนเด็กเราก็แอบเชื่ออยู่เหมือนกันนะว่าเฮ้ยห้ามชี้นะห้ามชี้มันจะเป็นความกลัวอะไรนู่นนั่นนี่แต่พอโตแล้วมันแบบ เอาหมอนมาทำเป็นกำแพงเพราะกลัวผีนอนและรู้สึกปลอดภัยโอ้โหนี่มาเป็นกำแพงเมืองจีนเลยนะฮะเนี่ยถามจริงผมไม่เคยนะแต่ผมเชื่อผมรู้ว่ามันมีคนทำแบบเนี้ยนะครับผมแต่ส่วนตัวผมไม่เคยนะบ้านผมไม่ได้หมอนเยอะขนาดนั้นนะครับผมยังไม่มีหมอนข้างเลยซะด้วยซ้ำนะฮะแต่ที่เคยทำเนี่ยก็คือแบบว่าเวลานอนใช่ป่ะทุกวันนี้ก็ยังเป็นด้วยก็คือแบบว่าเราจะเอาผ้าห่มมาแบบว่าเขาเรียกอะไร ซุกใต้ตีนอ่ะเหี้ยพูดไม่ถูกแต่กูว่ามีหลายคนเข้าใจที่กูพูดอ่ะนะครับผมสมมติอันนี้เป็นขานะฮะขาเรานอนมาปุ๊บผ้าห่มปกติมันจะคลุมข้างบนงี้มาใช่ไหมแต่ผมชอบให้ผ้าห่มเนี่ยมันซุกเข้ามาใต้ตีนเงี้ยแล้วก็เอาตีนทับๆไว้อย่างเงี้ยตอนเด็กๆรู้สึกกลัวผีจะมาจับตีนนะฮะก็เลยทำอย่างนั้นนะจนทุกวันนี้แม่งติดเลยเพราะอะไรนะครับเพราะผ้าห่มแม่งเล็กไปไอสัตว์อากาศหนาวนะกูเลยต้องทำแบบนี้ ครูต้องเข้าใจอารมณ์ศิลปินนะครับเวลาเรียนนะครับโอ้โห อันนี้ก็ผมเชื่อว่าเด็กผู้ชายแทบจะทั้งหมดต้องเคยเจอแบบนี้นะครับเผลอๆเด็กผู้หญิงด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเขายังเบเบเบาๆนะฮะเขามีการวาดเติมแต่งอะไรที่มันมีอยู่แล้วนะครับผมแต่พวกกูนี่เรียกว่าตัวการ์ตูนที่อะไรโผล่มาเต็มหนังสือกูไปหมดเลยนะครับผมแต่สมัยนั้นเนี่ยถ้าที่ผมจำได้นะครับไม่ค่อยมีอะไรที่จะต้องใช้หนังสือทำ ไม่มีอะไรต้องทำในหนังสือคือส่วนใหญ่ทำในสมุดไงเพราะว่าถ้าทำในหนังสือเนี่ยแล้วไปส่งเนี่ยนะฮะผมว่าอาจารย์น่าจะมีทึ่งกันบ้างอ่ะโอ้ผมเชื่อว่านี้เด็กๆหลายๆคนน่าจะเป็นทุกวันนี้ก็ยังน่าจะเป็น พยายามทำให้สวิตช์ไฟอยู่ตรงกลางเพื่อดูว่าไฟมันจะทำงานยังไง เอาตรงๆ ถ้าเคยก็คงเด็กมาก แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือสวิตช์ไฟแม่งเหมือนบ้านกูเป๊ะเลย เคยทำเมื่อวานลิกเคยทำไหมแต่มันยากนะเว้ยคือกูไม่ได้ทำบนพื้นฐานความอยากรู้ว่าไฟมันทำงานยังไง แต่กูอยากรู้ว่าเอ๊ะถ้ามันอยู่ตรงกลางแล้ว มันจะดับหรือมันจะติดวะแต่แม่งยากมาก แต่พอมันอยู่ตรงกลางจริงๆเนี่ยไฟมันไม่ติดนะใช่ไหมผมจำไม่ได้แล้วอะ เอาตูดดินสอมาลบแทนยังลบทีกระดาษแทบขาดสะอาดไหมก็ไม่ แถมกระดาษจะเป็นขุยดำๆทุเรศชิบหายถามจริงนี่ใครไปบอกพวกมึงว่ากูคือยางลบอ๋ออันนี้มันปากกาเปลี่ยนเอาเดี๋ยวนะปากกาเปลี่ยนไส้มันไม่มียางลบตรงตูดนะเพื่อนมันต้องเป็นพวก ดินสอไม้อะไอพวกนั้นนะตูดมันจะเป็นยางลบนะฮะซึ่งถามว่าผมเคยพลาดไหมก็เคยนะซึ่งกูก็จะรับรู้อย่างรวดเร็วนะครับผมว่าไอสัตว์แม่งมันไม่ใช่ยางลบแต่จริงๆผมเป็นเด็กที่ทะลึ่งมากนะครับตอนเด็กๆสักประมาณปต้นๆเลยผมเริ่มใช้ปากกาแล้วนะครับผมแล้วก็โดนครูด่าประจำว่าใช้ทำไมคือผมไม่ชอบ feeling การใช้ดินสออะแต่ถ้าเป็นดินสอเปลี่ยนไส้อะผมยังโอเคนะแต่พอมันเริ่มทู่เนี่ยหรือว่าเป็นดินสอที่มันจะต้องฝนนะฮะพวกดินสอไม้อะไรเงี้ยเวลามันทู่ๆแล้วเขียนแล้วมันแบบไอ้เหี้ยเนี่ยผมพูดถึงแล้วผมขนลุกเลยฮะคือผมเป็นคนที่ละเอียดอ่อนกับพวก texture อะไรแบบนี้มากนะครับผมคือแบบเวลาเราเอาปลายดินสอเขียนไปเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบมันจะอืดอืดอืดอะไอ้เหี้ยกูเหี้ยมันพูดไม่ถูกว่ะกูเป็นคนที่sensitive อะไรกับพวกนี้มากนะครับโดยเฉพาะแบบพวกทิชชู่อะไรเงี้ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบจับที่เนี่ยกูพูดถึงแล้วขนลุกอีกแล้วเนี่ยคือทิชชู่เวลาเราจับมันจะมีความรู้สึกแสกๆในพื้นผิวของแม่งอะแล้วมันจะรู้สึกแบบไอ้เหี้ยมันขึ้นสมองอะคือถ้าไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจจริงแล้วกูจะเล่าทำไม เอาอีเหี้ยสองตัวนี้สลับไส้กันพังเส้นจบบรรทัดกูเป็นสีน้ำเงินเลยนะฮะ เอาจริงผมไม่ค่อยทันในปากการุ่นนี้ว่ะผมทันในรุ่นส้นตีนเนี่ย ซึ่งอันนี้แม่งโคตรคลาสสิกเป็นปากกาที่เรียกได้ว่า ขวัญใจเด็กวัยรุ่นวัยรุ่นสร้างตัวด้วยวัยรุ่นก็เฮียแหละแถวนั้นกูรู้สึกจะประถมอยู่เลยแต่ปากกาตัวนี้เคยเห็นนะแต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับผมนะก็มันสามารถสลับไส้กันได้เพราะว่าตรงตูดมันสามารถบิดเกลียวมันออกมาได้นะครับผมซึ่งอันนี้ เขาเอาไว้สำหรับการเปลี่ยน เขาเรียกอะไรนะเปลี่ยน ซื้อใหม่เหอะนะมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่ว่าถ้าแกล้งเพื่อนเนี่ยนะฮะผมว่าเป็น item ตัวหนึ่งที่ควรจะมีเลยล่ะคือเพื่อนบางคนไม่ได้สังเกตซึ่งมันจะสังเกตยังไงไอ้ชิบหายคือมันดูเหมือนกันไปหมดเลยแล้วพอแบบขีดเส้นจบบรรทัดปาด <laughs> ร้อง